ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ มันเสื่อมแล้วมันส่องมันไม่ค่อย
จ่าจะยิงทำไมครับ
มีตำรวจมี อะไรนี่นะครับขึ้นต่อ
ซึ่งเขตณจุดที่นี้นะครับจึงได้ประสานกำลังทั้งหมดนะครับไม่ว่ากองกำลังผาเมืองนะครับก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยว ท่านผู้การนะครับท่านรองผู้การแล้วก็ทางทหารจะเป็นผู้ชี้แจงครับหมดแล้วอันนี้คือเส้นทางใหม่นะครับแต่เราก็จะดำเนินการสกัดกั้นและบล็อกเส้นทางตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับเป็นพื้นที่ชายแดนขออนุญาตทาง
ชายแดนครับที่ช่วยกันมามีการให้ข่าวสารขึ้นมาก็คงมีคนมีคนเจ็บศพอยู่ข้างหน้านั้นอีกศพนึงนะครับที่เห็นอยู่นี่คือห้าศพนะครับที่ด้านนู้นก็จะมีศพหนึ่งคาดว่าคงก็มีคนเจ็บเหมือนกันเพราะว่าเมื่อคืนนี้เรา
ครับมีอะไรเพิ่มเติมครับผู้การว่าอะไรนิดนึง
อ๋อ
ไหนต่อ
ยาใหม่เก่าไม่รู้เราก็ไม่รู้
อืม น่าจะใหม่นี่
ใหม่ครับ
ใหม่เหรอ
ใหม่เลยใหม่เลยรู้ว่าใหม่
ยาใหม่ครับ
อืม มันแพ็คอย่างดีเลยนะนะ
มันใช้อย่างดีเลย
อืม
โอ้นี่เหรอ
อืมอืมอืม
มันบอกว่ามันเป็นยายาสูตรใหม่
ตัวใหม่เนี่ย ทำให้เอาคุณหมอเชิญเลย ไอ้แบ็ค